บทที่ สี่เก้าสองสาม เธอต้องอยู่คนเดียว Amazing Son in Law เย่เฉินผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้าน เย่เฉินพ่นลมหายใจและกล่าวว่าฉันจะโทรไปถามเพื่อนของฉันกรุณารอข้อความของฉันก่อน มาลานรีบพูดว่าลูกเขยที่ถ้าอย่างนั้นฉันจะโทรหาคุณตอนเที่ยงคุณต้องช่วยแม่หาความสัมพันธ์ ตกลงเย่เฉินจงใจต้องการให้มาหลานประหม่าและเตือนว่าแม่ฉันยังพูดอยู่คุณเพิ่งบอกฉันเมื่อวานนี้ว่าคุณไม่ต้องการออกมาในขณะนี้แต่ตอนนี้จู่ๆคุณบอกฉันว่าคุณต้องการทำวันนี้ฉันไม่สามารถรับประกันได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าจะได้ผล มาหลานรู้สึกรำคาญมากในเวลานี้แต่เธอก็รู้ด้วยว่าคำขอของเธอนั้นกระทันหันเกินไปและอาจเป็นเรื่องยากสำหรับเย่เฉินที่จะไล่เขาออกไปก่อนเที่ยงเพราะจากนี้ไปจนถึงมื้อเที่ยงจะมีเพียงสี่ชั่วโมง เมื่อคิดถึงความเร่งด่วนหัวใจของมาหลานก็รู้สึกไม่สบายใจในทันทีแต่ตอนนี้เธอทำได้เพียงบอกเย่เฉินว่าลูกเขยที่ดีเจ้าต้องทำดีที่สุด มาหลานคิดในใจว่าถ้าพักเที่ยงไม่ได้ให้โทรหาเย่เฉินอีกครั้งในช่วงพักเที่ยงแล้วไม่ต้องสนใจหน้าตัวเองร้องให้อ้อนวอนให้ปล่อยเขาหาทางฆ่าฉันเอาออกไป หลังจากวางสายมาหลานเดินผ่านสนามเด็กเล่นด้วยความตื่นตระหนกมองหาทหารหญิงสามคนของวังว่านหลงคราวนี้ไม่มีนักโทษคนอื่นที่เธอพบเรียกเธอว่าพี่สาวหลานด้วยความเคารพทุกคนยิ้มอย่างยิ้มแย้มนั่นเป็นเพราะทหารหญิงสามคนของวังว่านหลงยังไม่ได้รับการปล่อยตัวจากเรือนจำดังนั้นทุกคนจึงไม่กล้าเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับมาหลานโดยตรง ในเวลานี้มาหลานมาที่ทหารหญิงสามคนของวังว่านหลงและพูดอย่างกังวลว่าพวกนายยังคงออกไป สายตาของคนเหล่านี้มองมาที่ฉันไม่ถูกต้องนักถ้าคุณจากไปฉันจะทำอะไรได้ เฉินจือตงซึ่งเป็นหัวหน้ารีบแนะนำเธอพี่สาวหลานถ้าอย่างนั้นคุณต้องหาวิธีออกไปเป็นการยากที่ผู้คุมจะรับประกันความปลอดภัยของคุณที่นี่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องพูดถึงโคลี่และเจสสิก้าจ้องมองที่คุณ มาหลานพยักหน้าครั้งแล้วครั้งเล่าฉันโทรหาลูกเขยแล้วแต่ฉันไม่รู้ว่าเขาจะพาฉันออกไปโดยเร็วที่สุดได้ไหม ขณะที่เธอพูดอย่างนั้นเธอถามเฉินจือตงว่าจือดงคุณช่วยสอนเทคนิคการป้องกันตัวให้ฉันหน่อยได้ไหมเพื่อที่ว่าถ้าใครรบกวนฉันอย่างน้อยฉันก็สามารถป้องกันตัวเองได้ เฉินจือตงพูดอย่างเขินอายพี่สาวหลานข้าสามารถสอนเจ้าได้แต่เช้านี้เป็นไปไม่ได้ที่เจ้าจะเรียนรู้มัน และถึงแม้เจ้าจะเรียนรู้มันเจ้าก็แก่มากแล้วในโคลี่และเจสซีก็ยังยากที่จะใช้ประโยชน์จากบัตร แล้วฉันควรทำอย่างไรมาหลานอยู่ในความตื่นตระหนกทันใดนั้นเธอก็นึกถึงบางสิ่งและพูดกับเฉินจือตงอย่างรวดเร็วจือดงทำไมคุณไม่ทำอย่างนี้คุณไม่ต้องไปแล้วกลับมาแล้วเริ่มเก็บบ่อข้าวของส่วนตัวกันทีหลังทำไมไม่ลองใช้โอกาสนี้หาเหตุผลและข้ออ้างเพื่อแก้ไขอย่างร้ายแรงหักขาทิ้งซะจะได้ไม่ทำอะไรฉันเลยดีกว่าแน่นอน เฉินจือดงตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่งหากมาหลานร้องขอเมื่อวานนี้เขาจะทำมันทันทีโดยไม่พูดอะไรสักคำหลังจากทั้งหมดนี่คือภารกิจที่มอบให้เขาโดยนายวัง อย่างไรก็ตามสิ่งต่างๆในตอนนี้ วันโพจุนเคยบอกพวกเขามานานแล้วว่าภายใต้สถานการณ์ปกติพวกเขาจะปกป้องมาหลานที่สถาบันราชทัณฑ์เบดฟอร์ดฮิลจนกระทั่งหมาได้รับการปล่อยตัวจากเรือนจำและพวกเขาต้องเชื่อฟังมาหลาน แต่ถ้าพวกเขาได้รับการปล่อยตัวก่อนเวลาสัญญาณจะหมายถึงการยุติภารกิจฉุกเฉิน และเมื่อภารกิจสิ้นสุดลงอย่างเร่งด่วนพวกเขาจะต้องไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับสถานการณ์ของมาหลานอีกต่อไป ดังนั้นเฉินจือตงจึงพูดอย่างเขินอายขอโทษนะพี่หลานถึงแม้ว่าเราจะเข้ากันได้ดีในช่วงเวลานี้แต่เราไม่ใช่บอดี้การ์ดของคุณไม่ต้องพูดถึงในที่สุดเราก็จะได้รับการปล่อยตัวในกรณีนี้ให้พูดว่าไม่มีอะไรจะทำได้สร้างปัญหาต่อไป ดังนั้นจากนี้ไปเธอต้องอยู่คนเดียว